ฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นป่วนสภาหรือคนบ้า ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์สองทุ่มตรง ก่อติดทุกประเด็นร้อนวันอาทิตย์นี้ยังคงอยู่กับจีรายุห่วงทรัพย์ ติดตามให้ลุ้นกันแบบเซ็งๆอีกรอบกับกกตเดอะซีรีส์ในการตัดสินอี้แทนคุณซึ่งถูกร้องเรียนการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งถึงสามเรื่องด้วยกันซึ่งรอบนี้มาวัดกันให้เห็นชัดๆกันเลยว่ากกตจะตัดสินออกมาเป็นหนังม้วนเดิมจากกรณีเลือกตั้งผู้ว่ากทมหรือไม่หรืองานนี้ประชาชนนั่งรอรุ้นกันได้เลยว่าจะออกมาเป็นหัวหรือก้อยกันแน่ จับตาครม.เงาเตรียมตัวซุ่มมืดหวังถอดถอนคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยสรรหาข้อกล่าวหาต่างๆนานาทุกวิถีทางที่จะโค่นล้มรัฐบาลที่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วสนองความต้องการของตนเองกับตำแหน่งนายกพระราชทานสงสัยชาตินี้คงไม่ได้เป็นนายกที่ได้มาจากการเลือกตั้งจริงๆซะแล้ว ทุกประเด็นฮอตพร้อมเจาะก่อติดวันนี้กับดับเครื่องชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการดับเครื่องชนเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับในขณะที่ออกอากาศอยู่นี้หลายท่านอาจจะได้มีโอกาสแวะไปงานแต่งงานของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็คือคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรวันก่อนเจอผมที่ศาลอาญาครับผมก็ถามว่าท่านรัฐมนตรีมาทำอะไรที่ศาลอาญาเขาก็ถามกลับครับบอกว่าแล้วคุณจิรายุล่ะมาทำอะไร ผมก็ไปขึ้น โดนเป็นจำเลยครับในคดีที่คุณเกียรติสิทธิอมรจำได้ไหมฮะเรื่องกรณียาบ้งยาบ้าที่ไปพบอยู่ในบ้านของคนรักใหม่ของคุณเกียรติสิทธิอมรก็คือจริยาหรือว่าลูกตาลแน่นอนครับส่วนคดีของท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะฮะขออภัยครับรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยนะแน่นอนครับก็คือคดีของฟิลิปมอริสซึ่งแน่นอนรัฐมนตรีช่วยคนนี้เนี่ยไปติดตามตรวจสอบครับว่าการนำเข้าบุหรี่ให้กับมาโบโลชื่อดังเนี่ยนะครับมีปัญหาต่อสังคมไทยหรือไม่และไปเกี่ยวข้องกับนักการเมืองคนไหนอย่างไร ก็ไปพาดพิงถึงคุณเกียรติสิทธิอมรครับก็อยู่ในกระบวนการของศาลซึ่งก็สืบพยานโจทก์และพยานจำเลยส่วนคดีผมเป็นคดีที่แปดนะศาลรอฟังคำพิพากษาในวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับก็รอลุ้นกันต่อไปครับถือว่าได้ทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบนะยังมีคดีความแปลกๆอีกหลายคดีครับไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่องของ ซี ซี ที วี ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะผมเป็นคนเปิดโปงเรื่องของกล้องดัมมี่ของกรุงเทพมหานครก็โดนรองผู้ว่ากทมคุณธีรชนมโนมัยพิบูลยื่นฟ้องหมิ่นประมาทครับว่าผมไปกล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับกล้องดัมมี่ก็ไม่เป็นไรครับว่ากันไปตามระบอบและก็ตามระเบียบของกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่า อย่างน้อยคนกรุงอย่างน้อยคนทั่วประเทศรู้จักคำว่าดัมมี่มากกว่าการตีโง่ ดัมมี่เนี่ยคือเล่นไพ่นะอันนี้สังคมไทยรู้อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าพอพูดถึงกล้องดัมมี่เนี่ยเดี๋ยวนี้ร้องอ๋อครับก็คือกล้องปลอมกล้องแหกตาอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามต่อไปท่านผู้ชมครับชีวิตก็ต้องสู้นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ยังมีเรื่องราวเรื่องของจำนำข้าวเนี่ยผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ พอมีเรื่องของจำนำข้าวฝ่ายค้านก็ด่าอย่างโน้นด่าอย่างนี้พอปรับลดราคาเพื่อให้สมดุลกับกลไกของตลาดโลกก็เป็นปัญหาอีกแต่ไม่เป็นไรครับรัฐบาลพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็เพิ่งครบอายุ สี่สิบหก ปีของท่านนะจริงๆแล้วก็ดูท่านแข็งแรงแล้วก็ดูยังสวยสดงดงามอยู่สมองก็ปราดเปรื่องนะครับเขาบอกคนวัย สี่สิบ เนี่ยเป็นวัยทำงานปัญญาก็จะเกิดแนวคิดในการแก้ไขปัญหาแต่ท่านผู้ชมครับอย่าได้คิดมากนะฮะ เวลาที่รัฐบาลไหนก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเจริญอย่างสหรัฐอเมริกาประเทศยากจนอย่างอูกันดา เวลาที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะฮะมันไม่มีใครทำ perfect หรูเลิศประเสริฐศรีร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแน่นอนครับแต่บางอย่างมันก็ต้องยอมรับความจริงบางอย่างประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศปัจจัยในประเทศตัวเองนะฮะบางอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมเช่นประเทศเพื่อนบ้านของเรา เช่น อาเซียนเช่นเอเชีย เช่นโอเชียเนียเช่นยุโรปเช่นอเมริกากลางแอฟริกาและอีกหลากหลายประเทศครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเจตนาดีครับพี่น้องชาวนาผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วครับว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์หรือฝ่ายค้านพยายามเรียกร้องให้ยกเลิกการจำนำก็ดีนะฮะหรือว่าให้ล้มโครงการนี้กันไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไม่เป็นผลต่อชาวนาครับชาวนาเนี่ยมีความคึกคัก ข้าวปลูกแล้วมันมีความหวัง มันได้ราคาส่วนรูรั่วรั่วไหลต่างๆเนี่ยนะก็อุดกันไปก็ลงโทษกันไปอันนี้เป็นแนวคิดหลักๆของรัฐบาลนะครับในการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมครับว่าใจเย็นๆนะสัปดาห์หน้านี้ก็คงจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และแน่นอนครับการรับจำนำข้าวยังเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล แม้จะต้องปรับตามสภาพก็ขอความเห็นใจกันไปนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามี สิบเรื่องนะครับที่จะนำเสนอผ่านรายการดับเครื่องชนกับผมจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยนะเรื่องของดอนเมืองแหม่มันน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าตกใจ ไม่เคยแพ้มาก่อนนะครับก็มีเงื่อนงำพอสมควรว่าการแพ้ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นบรรทัดฐานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือไม่ท่านจำได้ใช่ไหมฮะเลือกตั้งผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรแข่งกับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ แล้วก็เกิดการปราศัยหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์บนเวทีหลากหลาย ผมฟังเนี่ยนะครับเอาหูซ้ายหูขวาเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูขวาทะลุหูซ้าย ฟังยังไงท่านผู้ชมครับผมก็เชื่อว่านั่นคือการใส่ร้ายป้ายสีนี่ยังไม่รวมถึงที่ไปโพสต์อยู่ในอินเทอร์เน็ตอีกนะฮะเช่นเอาภาพท่านนายกขึ้นบนรถแล้วก็ข้างหลังเป็นรูปไฟไหม้ แล้วก็เวลาหาเสียงก็พูดบอกว่าเลือกคนนี้มาพวกเผาบ้านเผาเมืองอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะเป็นสไตล์ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีการร้องไปแล้วผมอยากจะดูเหมือนกันครับว่าร้องคัดค้านผู้ว่ากทมซึ่งวันนี้รับรองไปแล้วนะฮะน้ำท่วมผมก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตานะเห็นแต่ป้ายมาอีกแล้วนะครับ และที่น่าสนใจก็คือกรณีของการุณโหสกุลเช่นเดียวกันครับ การเลือกตั้งเขตสิบสองเมื่อวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้ครับหลายท่านก็ติดตามครับแพ้ไปประมาณ สองพัน คะแนน แต่ที่น่าสนใจก็คือมีการร้อง นะครับไม่ได้ร้องจากพรรคเพื่อไทยด้วยนะฮะเป็นการร้องจากประชาชนที่เขาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล เดี๋ยวลงรายละเอียดครับว่าร้องเรื่องอะไรบ้างแทนคุณจะได้เป็นผู้แทนราษฎรเข้าไปใช้โอกาสสุดท้ายสองปีในสภาถ้าไม่มีการยุบสภานะฮะ แทนคุณจะเป็นสสสองปีหลังจากนั้นเลือกตั้งครั้งต่อไปแทนคุณจะรักษาเก้าอี้ได้ไหมและที่น่าติดตามต่อไปครับก็คือจดหมายจากใจของคุณการุณโหสกุลหรือคุณเก่งของพวกเราเนี่ยนะเป็นนักต่อสู้ครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นคนที่มีบุคลิกเฮี้ยวเฮี้ยวหน่อย แต่ท่านผู้ชมครับพวกเฮี้ยวเฮี้ยวเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร พวกนี้เนี่ยจับอาการได้ครับแต่พวกนิ่งๆเงียบๆพวกนี้นี่แสบท่านผู้ชมใช่ไหมฮะเชื่อไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการุณอาจจะเอ้ยมาพาโวยแต่ว่าเป็นนิสัยของคนที่แบบจริงใจ ไม่มีเก็บอาการไอ้ประเภทนั่งเฉยๆแล้วแบบครับครับ สุดท้ายก็ไปจ้างคนไปกระทืบคนสุดท้ายก็ไปจ้างคนไปยิงคน ไปทำร้ายคนอิจฉาริษยาอย่างนี้น่ากลัวกว่านะครับ คุณเก่งการุณเขียนจดหมายจากใจถึงพี่น้องประชาชนคนดอนเมืองครับเดี๋ยวช่วงหน้าลงรายละเอียดกันนะครับช่วงนี้พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาในคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับพรุ่งนี้โทษครับคืนวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนพรุ่งนี้ยี่สิบสี่มิถุนายนเป็นวันสำคัญนะครับจำได้ใช่ไหมฮะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองและก็น่าสนใจนะครับว่าบ้านเมืองของเราเปลี่ยนมาแล้วกว่าแปดสิบปีประชาธิปไตยถูกฉีกแล้วถูกฉีกอีกวันนี้การเดินทางไปในระบอบประชาธิปไตยอันยาวนานนั้นจะถึงเป้าหมายและก็ถึงฝั่งฝันของประชาชนที่ปกครองโดยประชาชนหรือไม่เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ ท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาชมกันต่อกับรายการดับเครื่องชนกับผมจิรายุห่วงทรัพย์สสกทมพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ให้กับพี่น้องในพื้นที่บ้านผมเป็นบ้านเกิดแถวแถวถนนรามอินทราเขาเรียกกันว่าเขตคลองสามวาสมัยก่อนเนี่ยนะท่านผู้ชมครับเด็กๆเนี่ยคุณพ่อผมอยู่ตรงวัดคูบอน ตรงคลองสามวาเนี่ยฮะสมัยก่อนเป็นเขตมินบุรีเนี่ยนะแล้วก็เป็นรอยต่อของเขตบางกะปิหลังๆนี่ก็มาแยกมาเป็นห้าสิบเขตทั้งกรุงเทพสมัยก่อนมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเขตเท่านั้นครับตรงนั้นเนี่ยเวิร์กตั้งแต่กิโลแปดไปเนี่ยนะฮะรามอินทราเข้าไปด้านในเนี่ยคือเขตบางกะปิ เลยกิโลแปดไปนิดเดียวครับตรงแฟชั่นไอแลนด์ครอบคลุมไปจนถึงปทุมธานีไปถึงมินบุรีเนี่ยอันนั้นเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเป็นเขตมินบุรีแล้วก็แบ่งซอยไปเป็นเขตบึงกลุ่มเป็นเขตคันนายาวก็ว่ากันไปนะฮะแต่ที่น่าสนใจก็คือการแก้ไขปัญหาในพื้นที่เขตคลองสามวาเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าที่ผ่านมา สามสิบสี่สิบ ปีตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย พัฒนาได้อยู่อย่างเดียวคือถนนรามอินทราครับ และวันนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดอยากจะดูงานมอเตอร์โชว์บนถนนไปถนนรามอินทราได้นะฮะตอนเช้าเนี่ยถ้าเกิดท่านอยู่แถวแถวคลองสามวาและท่านทำงานอยู่ด้านในเนี่ยทำงานแปดโมงท่านต้องตื่นตีสี่นะฮะ บ้านเนี่ยต้องออกประมาณหกโมงครึ่งอย่างช้า รถติดมากครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลตอนนี้เนี่ยฝากบอกท่านผู้ชมนะครับท่านอาจจะอยู่ในต่างจังหวัดท่านอยู่ในกรุงเทพได้รับอานิสงส์จากรัฐบาลชุดนี้ที่มีความตั้งใจทำครับท่านนายกรัฐมนตรีทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเสาร์อาทิตย์ก็แทบจะไม่ได้พักไม่ได้อยู่กับสามีไม่ได้อยู่กับลูกชายเลยนะฮะผมยังพอมีเวลาพาลูกชายไปงานบ้าง แต่ท่านนายกรัฐมนตรีอนุมัติโครงการ ใหญ่พอสมควรของประเทศนี้นะครับตื่นเต้นครับรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ รถไฟความเร็วสูงไปที่หนองคาย ไปที่ประดังเบซา หลายคนที่ฟังไซโคมากๆนะฮะไปดูบูสกายเอ้ยไปดูบูสกายมากๆก็บอกโอ้ยเนี่ยทำไมหลอกประชาชนจะไปก็ไปแค่หัวหินท่านครับการพูดโกหกเนี่ยทำไม่ยากนะฮะถ้ารัฐบาลบอกว่าถ้าฉันจะไปถึงประดังเบซาเลยเนี่ยมันก็พูดได้ครับแล้วก็ค่อยๆทำไปครับสี่ปีสามปีนี้เอาเท่านี้ก่อนสี่ปีต่อไปเอาเท่านั้นก่อนมันก็ทำได้ครับแต่ว่าความจริงก็คือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาครับว่าเราไปแค่หัวหินเฟสต่อไปเราต่อไปที่สงขลาเราต่อไปที่สะเดา เฟสต่อไปไปที่โคราชต่อไปที่ขอนแก่นไปที่หนองคายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่นะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีพรรคประชาธิปัตย์เคยทำไหมล่ะครับอย่างเนี้ย มีแต่แจกเช็คช่วยชาติคนละ สองพัน บาทเช็คก็เป็นธนาคารกรุงเทพธนาคารของรัฐตอนอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลก็มีธนาคารกรุงไทยมีธนาคารโน่นนี่นั่นออมสงออมสินไม่ได้ค่าเช็คท่านผู้ชมครับแจกเป็นล้านแล้วเช็คใบเท่าไหร่สิบบาท ค่าเช็คอย่างเดียวก็สิบล้านอ่ะ กำไรไปเข้าธนาคารกรุงเทพเพื่อผมไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันวันดีคืนดีอยากจะเหงากลัวเด็กจะเครียดก็เรียกเด็กมาเคารพธงชาติตอนเย็นหกโมงชักธงลงเสา ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว ท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะพรรคเพื่อไทยทำงานมาเกือบสองปีเนี่ยผลงานเห็นชัดเจนครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่รักษาอยู่โรคเดียวคือโรคหัวใจ หัวใจละลายครับพวกอกหักถ้าโรคหัวใจทั่วไปรักษาหมดอย่างนี้เป็นต้นท่านผู้ชมครับ วกกลับเข้ามาเลือกตั้งที่เขตดอนเมืองครับผมไปลงช่วยหาเสียงหลายครั้ง ได้รับเสียงสะท้อนพอสมควรนะครับของการสร้างภาพหรือว่าดราม่า ผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะฮะผลการเลือกตั้งจบไปแล้ว การดราม่านั้นไม่ว่าจะเป็นภาพโปสเตอร์ซึ่งผมก็ยังรู้สึกหรอกว่าพี่เก่ง จริงๆพี่เก่งอ่ะถามว่าช่วยมากกว่าคนอื่นไหมในเขตดอนเมืองผมว่าช่วยมากกว่าตอนคุมสปพท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะ เอาของเอาของเอาไปให้กับพี่น้องในเขตดอนเมืองมากมาย อี้แทนคุณทำอะไรครับ ไปช่วยครับแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพไปทำโปสเตอร์อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ ในในกรณีที่มีการเลือกตั้งจบลงไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการร้องเรียนครับ ในประเด็นที่ว่าในอี้แทนคุณเนี่ยท่านผู้ชมครับไปขึ้นป้ายครับบอกว่าถนนที่ลาดยางเนี่ยมาจากผม แน่นอนครับขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งครับกฎหมายเลือกตั้งชี้อย่างชัดเจนนะครับว่าใครก็แล้วแต่ที่สัญญาว่าจะให้เช่นผมบอกว่าเนี่ยเลือกจิรายุห่วงทรัพย์เถอะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำถนนซอยนี้ให้ หรือถนนสายนี้เนี่ยผมทำเองเป็นผลงานของผมเลือกผมเถอะจะดีอย่างนี้ขัดต่อกฎหมายการ